อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้เราจะมา เที่ยวชมวัดพระศรีสรรเพชญต่อ ครับ เอกลักษณ์เด่นของวัดนี้ก็นี่แหละครับนี่เจดีย์3องค์ของวัด เขาจะเรียกว่าเจดีย์ทรงระฆังคว่ำหรือเจดีย์ทรงลังกา ได้แบบมาจากศิลปะสุโขทัย วัดนี้ ดั้งเดิม คือเขตพระราชวังหลวงของอยุธยามาก่อนในช่วงปี 1893 แต่พอปี 1991 พระบรมไตรโลกนาถทรงยกพื้นที่นี้เป็นเขตพุทธาวาสและก็ขยับพระราชวังไปตั้งแถบ หลังวัดพระศรีสรรเพชญให้เป็นพระราชวังกระเถิบขึ้นไปติดกับเขตแม่น้ำเกือบถึงเขตแม่น้ำลพบุรีหรือ ฝั่งตรงข้ามถนนกับ วัดหน้าพระเมรุนั่นเองครับ เราก็จะถ่ายกันแบบชิวๆนะครับแบบว่าสไตล์บ้านๆเลยนะ <laughs> ต่อจากตรงนี้นะครับที่ว่าเจดีย์3องค์นะครับ อันนี้ส่วนมากถ้าเกิดเข้ามาทางที่เราเดินมาเมื่อกี้คนจะคิดว่า มองเจดีย์3องค์บางคนบอกว่าเจดีย์นู้นคือองค์ที่1ฝั่งนู้นนะครับซ้ายมือที่ผมชี้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับองค์แรกคือองค์นี้นะ องค์แรกคือองค์นี้นะถ้าเกิดเดินเข้ามาบางคนจะสงสัยว่าเฮ้ยองค์แรกแต่องค์นี้คือองค์ที่1ครับ องค์นี้จะสร้างในช่วงปี องค์แรกกับองค์กลางจะสร้างในปี 2035 สร้างโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2องค์แรกเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและองค์กลางเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3และองค์สุดท้ายองค์ที่3สร้างในปี 2072 แต่เสร็จจริงๆคือ 2076 สร้างโดยพระบรมราชาธิราชที่4หนอพุทธางกูลเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นั่นเองครับ หลังจากที่เราแนะนำเจดีย์3องค์ไปแล้วครับวัดนี้ขอเสริมไปหน่อยนะวัดนี้เป็นวัดที่แบบว่าเป็นวัดที่ผมชอบที่สุดหรือก็ว่าได้ครับตั้งแต่อ่านประวัติศาสตร์มารู้สึกหลงรัก story ในวัดนี้อะไรต่างๆ และส่วนถัดจากเจดีย์องค์นู้นก็คือท้ายวัดนะครับ ถ้าพูดถึงว่าดูในรูปแผนที่ในวัดจะเป็นรูปบวก เขาเรียกว่าตรงนู้นจะเป็นวิหารจตุรมุขนะครับเรามาอยู่กันตรงเขตหน้าวัดในอดีตนะครับนี่ประตูทางเข้าของหน้าวัดเมื่อตอนที่สร้างวัดใหม่ๆจะอยู่ทางนี้แต่ปัจจุบันไม่ใช่นะจะมาทางนี้นะมาไม่ได้ครับจะไปเข้าทางนู้นทางที่เราเดินมานะครับตรงนู้น ทางนู้นเลยที่เห็นที่เราถ่ายตอนแรกที่เห็นเป็นเจดีย์3องค์นั่นแหละครับทางนั้น อันนี้คือทางหน้าวัดในอดีตจะแนะนำทีละส่วน ส่วนนี้ อดีตก็คือเป็นหอระฆัง ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะระฆังไม่มีนะครับ อดีตคือหอระฆัง แต่นักประวัติศาสตร์บางคนก็สันนิษฐานว่า มันดูสถานที่เหมือนจะทึบหรืออะไรอย่างนี้เวลาตีระฆังตีอะไรก็ อาจจะแบบว่า เสียงแบบว่าไม่ก้องกังวาน แล้วก็พูดตามประวัติศาสตร์ดีกว่าในหนังสือผมก็พูดตามนั้นเนี่ย <laughs> ใครจะเชื่อไม่เชื่อชอบไม่ชอบยังไงก็ มันไม่ใช่ปัญหาของเราคือปัญหาของคุณ <laughs> ออกจากหอระฆังนะครับนี่เราก็เดินตรงจากหอระฆังเข้ามาจะเจอกับ วิหารหลวงหรือ เขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งคือวิหารพระศรีสรรเพชญ์เพราะเนื่องจากอดีตวิหาร หลวงนี้เป็นที่ประทับขององค์พระศรีสรรเพชญ์ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ประมาณ16 เมตร แต่ทุกวันนี้องค์พระศรีสรรเพชญ ในศึกครั้งเสียกรุงครั้งที่2พม่าได้ลอกทองหรืออะไรออกไปจนเหลือแต่แกนพระซึ่งแกนพระทุกวันนี้ไปประดิษฐานอยู่ที่ วัดโพที่กรุงเทพจะมีเจดีย์ใหญ่ๆในวัด และได้เขียนว่าพระศรีสรรเพชญดายานบรรจุในเจดีย์นั้นที่ชื่อองค์พระเจดีย์พระศรีสรรเพชญดายานพบได้ที่วัดโพที่กรุงเทพนั่นเอง แต่จริงๆที่นี่แบบ เป็นวัดที่แบบว่าของพระมหากษัตริย์ ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา หรือเขาเรียกว่าเขตพุทธาวาส นั่นเอง จริงๆวิหารนี้จะสร้างในปี 2042 แต่องค์พระศรีสรรเพชญ สร้างและประทับที่นี่ในปีถัดมาคือ 2043 นั่นเองครับถัดจากวิหารหลวงหรือวิหารพระศรีสรรเพชญถัดจากซ้ายมือจากวิหารพระศรีสรรเพชญเดินมาจะเจอกับวิหารพระโลกนาถ นี่คือเป็นที่ประทับขององค์พระโลกนาถแต่ทุกวันนี้จะรับชมได้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พร้อมกับเหมือนกับ องค์แกนพระศรีสรรเพชญเช่นกันครับแต่องค์พระโลกนาถยังสมบูรณ์แบบและไปประดิษฐานอยู่ที่วัดโพแล้วแต่จะมีองค์ที่สมบูรณ์ อยู่ครบค่อนข้างจะครบถ้วน คือองค์แกนพระศรีสรรเพชญกับองค์พระโลกนาถ จะสร้างใน ปีเดียวกันก็คือ 2043 เหมือนกันต่อไปเราจะเดินเข้าต่อระเบียงคดของวัดนะครับต่อ ระเบียงคดทั้งหมดของวัด นะครับแต่จุดเด่นของระเบียงคดวัดนี้จะต่างจากวัดอื่นตรงว่า ปกติระเบียงคด องค์พระจะหันหน้าเข้าไปหาองค์เจดีย์ประธานของวัดแต่วัดนี้พระจะหันออก แต่ซึ่งในอดีตทั้งหมดนี้จะมีหลังคาคลุมทั้งหมดรอบระเบียงคดทั้งหมด ไปชมกันต่อมาถึงอันซีสุดท้ายแล้ว สุดท้ายของสุดท้ายแล้วครับวันนี้กับที่วัดพระศรีสรรเพชญอันนี้เรามาอยู่กันที่ ด้านหลังของวัดแล้ว อันนี้เราที่เราบอกไปนะครับ ว่าวิหารจตุรมุขถ้าเกิดดูในหนังสือหรือดูในแผนที่ของวัด วิหารจตุรมุขจะเป็นรูปบวก เพราะเนื่องจากเป็น จะมีพระอยู่ในนี้คือมีพระสี่อิริยาบถมีพระนั่งนอนยืนเดิน แต่ที่เราจะเห็นในทุกวันนี้ได้จะมีหนึ่งอิริยาบถเดียวที่เราเห็นในทุกวันนี้คืออิริยาบถแรกคือนั่งนั่นเอง จะอยู่หลังจากองค์เจดีย์องค์ที่3นี่นะครับ องค์เจดีย์ทรงระฆังองค์ประธานของวัดนั่นเอง อันนี้คือ ที่ยังเหลือให้รับชมได้ก็จะมีแค่นั่งแล้วก็มานี่ คือจะวางการสร้างพระในวิหารจตุรมุขจะเป็นเครื่องหมายบวก แต่ก็สันนิษฐานไม่ได้ว่ามุมนี้ แต่ทิศอีก3ทิศที่เหลือเป็นอันไหนเป็นนั่ง นอนหรือยืนเดินอะไรก็เราเห็นแค่ที่เราเห็นอยู่ก็มีที่ถ่ายไปตอนแรกก็มีนั่ง อันนี้คือ จะเป็น4ทิศนะครับ และอันนี้ทิศ อีกทิศหนึ่งที่ตรงข้ามกับ อันนี้ทิศที่พระนั่งนะครับ อันนี้แล้วก็สุดท้ายทิศตรงนี้ ก็คือตรงนี้ แต่ฐานพระหรือฐานชุกชีจะมองเห็นไม่เด่นชัดมากนัก แต่ที่เห็นเด่นชัดที่ยังหลงเหลือที่อยู่ในวิหารจตุรมุขนี้ก็จะเป็น พระนั่งนั่นเองที่แบบยังเห็นมีองค์พระและมีฐานพระ ที่ยังเหลืออยู่ได้มองเห็นได้ชัดเจน ส่วนนี้ก็ พังทลายไปเยอะเพราะปกตินี่จะเป็น วิหารที่ยิ่งใหญ่มากสวยมาก มันช่วงท้ายวัดอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะมีเจ้าหน้าที่ตักจาอะไรอยู่อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญ์3องค์นี้ได้รับต้นแบบศิลปะมาจากสุโขทัยนะครับ จะมีต้นแบบมาจากสุโขทัยหรือเขาจะเรียกกันพระศรีสัชนาลัยนั่นเอง สุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคน ชอบกดใช่ <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ